พุ่ยโค-กลอเซโล ทะเลหมอก2แผ่นดิน ทางดีมีเซเว่น ไปกันเลย ทริปนี้ปลายทางของเราก็คืออำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ แยกจากถนนหมายเลข 105 เข้าไปยังดอยพุ่ยโค 14 กิโลเมตรค่ะ เดินขึ้นไปยังจุดกางเต็นท์ประมาณ 800 เมตร เดินไปพักไปก็ถึงแล้วค่ะ ดอยพุ่ยโค จากนั้นเราก็จะเริ่มกางเต็นท์เตรียมอาหารเย็นกันก่อนนะคะ ไปชมแสงเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกกันค่ะ ดอยพุ่ยโคหรือดอยพุยตั้งอยู่บ้านอุ้มดาเหนืออำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่เองค่ะ เป็นดินแดนทุ่งหญ้าสีทอง สามารถชมวิวทะเลหมอกได้แบบ 360 องศาเลย ชมได้ทั้งวิวพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกดินค่ะ ดอยพุ่ยโคมีระดับความสูงอยู่ที่ 1,406 เมตรจากระดับน้ำทะเลค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือศาลาค่ะ สะพานไม้แล้วก็ต้นเดียวดายนั่นเอง รับประทานอาหารเย็นนอนชมดาวดูทางช้างเผือกกันค่ะ เตรียมตัวตื่นมาชมวิวในตอนเช้า วิวทะเลหมอกตอนเช้า บวกกับวิวพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้น ไม่แพ้กับวิวตอนพระอาทิตย์ตกในตอนเย็นเลยค่ะ ชมทะเลหมอกได้แบบสุดลูกหูลูกตาแบบ 360 องศากันเลยทีเดียว แสงจากพระอาทิตย์ที่กระทบกับทุ่งหญ้าทำให้เกิดเป็นสีทองสวยมากค่ะ ส่วนใครที่อยากมาเที่ยวชิลๆกับเราแบบนี้ สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์ค่ะ มาร่วมเดินทางสร้างความทรงจำกับคนแปลกหน้ากันค่ะ ไม่ต้องกลัวจะเหงาเลย มีพี่สตาฟคอยดูแล บอกเลยว่ามาที่นี่กี่ครั้งก็ไม่เคยผิดหวังเลย เจอทะเลหมอกทุกครั้งเลยค่ะ คุ้มมาก จิบกาแฟเติมพลังในตอนเช้าเสร็จ เตรียมตัวลงดอยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปลุยกันที่กลอเซโล ทางดีมีเซเว่น จากแยกพุ่ยโคเราก็ตรงมาเส้นทางบ้านแม่ขะตวนเลยนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกันเลย เราเลือกไปทางเส้น 22 กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาราวๆ 2 ชั่วโมงเลย ช่วงนี้ต้องใช้รถ 4 wheel หรือรถวิบากเท่านั้นค่ะ ทัวริงแบบเราก็ลำบากนิดนึง นี่แค่เริ่มต้นเองนะคะ ปิ๊บก็ตกแล้ว ไม่อยากจะนึกถึงทางข้างหน้าเลย เป็นถนนดินแดงค่ะ เป็นร่องน้ำลึก บางช่วงก็ยังเป็นดินโคลน ค่อนข้างลื่นเลยค่ะ ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะคะ ส่วนวิวที่ประทับใจที่สุดก็คงเป็นตอนที่น้องๆยืนโบกมือ ยกมือไหว้ทักทายสวัสดีตลอดเส้นทางเลยค่ะ สามารถซื้อขนมมาแบ่งน้องๆได้นะคะ พอถึงแยกนี้ก็เลี้ยวขวาค่ะ พี่แอดมินบอกว่าเส้นทางต่อจากนี้ไปเป็นของจริงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะแวะพักรถล้างหน้าล้างตากันก่อนนะคะ เตรียมตัวก่อนเอาจริง พร้อมแล้วก็ไปกันต่อ ส่วนถนนก็จะเป็นถนนดินสลับกับคอนกรีตค่ะ เป็นคอนกรีต2เลนนะคะ 2เลนจริงๆ ส่วนช่วงที่เป็นดินโคลนก็ลื่นมากค่ะ ทำให้รถติดได้ พี่แอดมินบอกว่า skill การขับรถที่สะสมมาทั้งหมด เอามาใช้ที่กอเซโลจนหมดแล้วค่ะ สงสารใครดีคะในภาพนี้ รถ คนขับหรือคนซ้อน เจอเนินนี้ต้อนรับไปถึงกับง่วงนอนพักเลยค่ะ ใกล้ถึงจุดกางเต็นท์ของเราแล้วนะคะ วันนี้เราเลือกไปพักที่หมอกกลางดอยแคมปิ้งค่ะ ระหว่างทางไปเราก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยว2แผ่นดินนะคะ จะเป็นพวกเครื่องดื่มแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะ แวะเติมพลังกันสักแป๊บ เราไปกันต่อเลยค่ะ มีจุดกางเต็นท์บริเวณนี้เยอะแยะเลยนะคะ สามารถลงไปสอบถามตรงหมอกกลางดอยแคมปิ้งได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ที่นี่มีไฟมีห้องน้ำ อีกทั้งยังมี Wi-Fi ด้วยนะคะ คนละ 30 บาท สามารถสอบถามพี่เจ้าของที่พักได้เลยค่ะ มีเบาะรองนอนให้เช่า ค่ากางเต็นท์ก็คนละ 120 บาทค่ะ เตรียมอาหารเย็นกันต่อเลยค่ะ เป็นการเตรียมอาหารที่มีความสุขมากค่ะ ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินไปด้วย ทำอาหารไปด้วย ทำให้อาหารอร่อยขึ้นอีก 300% เลย กลางคืนก็นอนดูดาวค่ะ ทะเลหมอกก็เริ่มมาตั้งแต่ 3-4 ทุ่มเลย ตื่นเช้ามาก็ไม่ผิดหวังกับทะเลหมอกอีกเช่นเคยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นทะเลหมอกสองแผ่นดิน เพราะเมื่อมองไปอีกฝั่งนึงคือฝั่งเมียนมาค่ะ ประดับประดาด้วยภูเขาที่สูงต่ำที่ทอดตัวเป็นแนวยาว ไล่ตามระดับสายตา ล้อมด้วยทะเลหมอกปุยขาว สวยราวกับภาพวาดเลยค่ะ การเดินทางไปท่องเที่ยวทำให้เราสามารถพบมิตรภาพไม่รู้จบ อาจทำให้เราได้รู้จักผู้คนที่แตกต่างออกไปอีกมากมาย ทำให้เราได้เรียนรู้การผูกมิตร การปรับตัวเข้าหาผู้อื่น และการเปิดใจยอมรับกับมิตรภาพใหม่ๆ ทำให้เราได้เข้าใจคนรอบข้างมากยิ่งขึ้น เราสามารถหามิตรภาพใหม่ๆได้ตลอดทุกช่วงเวลาในการเดินทาง เริ่มต้นด้วยเรื่องง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการทักทายหรือพูดคุยกันเรียบง่าย ไม่แน่คุณอาจจะได้มิตรภาพที่ยืนยาว และชวนกันไปเที่ยวในครั้งต่อไปก็ได้ค่ะ ส่วนใครที่อยากไปกับหาเวลาเที่ยวนะคะ สามารถทักมาสอบถามตารางทริปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณก้าวผ่านความกลัว โดยการออกไปท่องโลกกว้าง ทำให้คุณกล้าที่จะเดินทางไปในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย พบเส้นทางใหม่ๆ หรือมุมถ่ายภาพที่ไม่เหมือนใคร นั่นจะทำให้คุณกล้าทำในสิ่งที่แตกต่าง และกล้าเดินทางไปอีกหลายๆที่ โดยที่ไม่ต้องรอใครเลยค่ะ ชมทะเลหมอก สูดอากาศบริสุทธิ์จนเต็มปอด ถ่ายรูปกันจนฉ่ำแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเก็บของลงจากดอยกันค่ะ เส้นทางที่เรากลับนะคะ จะเป็นเส้น 18 โล จะผ่านจุดที่เป็นไฮไลท์ค่ะ ป้ายกอเซโล อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปตรงนี้กันนะคะ บายบายกอเซโล แล้วเราจะกลับมาอีกนะ